สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Rubytym Channel นะคะ ทุกคนเพิ่งตื่นอะหิวมากเลย แล้วก็รู้สึกว่าอยากกินหมูกระทะมาก จะเป็นร้านไหน เดี๋ยวเราเจอกัน ตอนแรกอะเราอะดู YouTube แล้วก็ไม่เห็นช่องเหมือนมันเด้งขึ้นมาว่าเป็นรายการผี แล้วปกติอะเป็นคนที่ชอบดูอะไรแบบนี้อยู่แล้ว ก็เลยแบบอ่ะลองเข้าไปดู แล้วก็รู้สึกว่าเจ้าของช่องอะพูดไม่รู้เรื่อง แต่ก็โดนตกเออ หลายเดือนที่ผ่านมาแบบคลิปเป็นปีอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ย้อนกลับไปดู เหมือนพอเราเป็น เอฟ ซี อะ แล้วเขาเปิดร้านหมูกระทะ แล้วคนที่ชอบกินหมูกระทะแบบดิฉันนะคะ ก็ต้องตามสิคะ เอา เอาชุดกลางดีกว่าตอนแรกกะว่าจะเอาแบบชุดใหญ่แต่ว่า
ได้ ชุดใหญ่ถ้าขออนุญาตนะครับถ้าทานไม่หมดสามารถเอากลับได้
อ๋อ ค่ะ แล้วก็มันมีพวกแบบหมูห้าอย่างด้วยใช่ไหม
ใช่ครับตามนี้เลยครับ
ตามนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เอ่อมีอะไรที่พี่แนะนำไหมหรือว่าแบบควรเอามาลองทั้งหมดเลย
มันจะมี ก็ขออนุญาตนะครับไอ้คุณแนะนำเป็นทั้งหมดเลยก่อนทั้งหมดเลยก่อนทั้งหมดเลยก่อนครับผมลองต้องลองครับได้
ค่ะ แต่มันจะเยอะไปปะวะ ไม่หรอก
ไม่หรอกครับกำลังพอดีครับผม
อย่างเรา โอเคค่ะพี่ ในชุดมีครบเป๊ปซี่
แท็กซี่ ใช่ครับผม
โอเคมีเป๊ปซี่ แล้วก็ขอน้ำเปล่าด้วย
ได้ครับน้ำเปล่าคนเล็กคนใหญ่ครับ
น้ำเปล่าเอาขวดเล็กมาก่อนก็ได้
ได้ครับผม
ค่ะ โอเค ตอนนี้เราสั่งมาเป็น มันจะมีกินเอาเป็น กินเอาอยู่ กินเอาตายนะคะ ก็เหมือนเล็กกลางใหญ่ เราสั่งเป็นชุดกลางนะคะ คือชุดที่เป็นกินเอาอยู่นะคะ จะเป็นไซส์ M นะคะ มี S M L ราคาตามนี้เลย ราคาตามนี้เลยนะคะ แล้วก็เราสั่งเซตนี้มา หนึ่งเซตก็คือกินให้แบบ กินให้แบบตุยไปเลยนะคะ ร้านดูสะอาดสะอาดนะคะก็พี่เขามาเช็ดตัวให้ เราอะรู้สึกว่าหมูกระทะจะอร่อยได้ ต้องอยู่ที่น้ำจิ้มนะ อันนี้คือ คิดว่าน่าจะ Ska แซบหรือ Ska ซีดไม่แน่ใจ มีสองน้ำจิ้ม อืม อันนี้ เป็นเหมือนน้ำจิ้มสุกี้ ดี เฮ้ย เอาจริงนะ นี่เป็นคนอีสาน คนอีสานจะต้องคุ้นเคยกับหมูกระทะอยู่แล้ว น้ำจิ้มนี้ให้ผ่าน เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวาน เรามีความรู้สึกว่าสองน้ำจิ้มนี้ต้องผสมกัน จบเลย สองน้ำจิ้มผสมกันเลิศ โดยส่วนตัวนะเราว่าสองน้ำจิ้มผสมกัน ดีเลย ถ้าเกิดว่าให้เลือกนะ มีสองอันเราเลือกอันนี้ Ska แซบ สูตรหนึ่ง มันจะเป็น feel เหมือนแบบน้ำจิ้มซุกี้หน่อย แต่ผสมกันทั้งสองอันแซบและซีดเลิศ อร่อยอ่ะทุกคนเราดูดิ นี่ดูนะดูนะดูนะอีกรอบนะอีกรอบนะ อร่อยอ่ะ ร้อน อันนี้คือหมูทองคำที่มีทองคำเปลว มันเด้งๆอ่ะไม่รู้ว่าเขาหมักยังไง จิ้ม อร่อยอันนี้คืออะไรคะ อันนี้คือคิดว่าเป็นพริกไทยดำนะ ไทยดำ มีกลิ่นพริกไทยดำชัดเจนเลย อะไรอ่ะ โดยรวมทั้งหมดอ่ะอร่อยดีแล้วก็เราว่าผ่านสำหรับแบบเรารู้สึกว่าหมูกระทะมันจะเด่นอยู่ที่น้ำจิ้มซึ่งที่เนี้ยเขามีให้เลือกอยู่สามแบบเลยก็คือ Ska แซบ Ska ซีดแล้วก็ Ska ซีฟู้ดนะคะ ซึ่ง Ska ซีฟู้ดก็นั่นแหละมีกุ้งมีหมึกให้ด้วยนะคะก็เลือกที่จะกินแบบ Ska ซีฟู้ดได้ทั้งหมดอ่ะดีหมดนะคะแต่สิ่งที่เขามีเพิ่มมาก็คือหมูที่เป็นเซตมีห้าอย่างที่เราจะได้คือ original คลุกฝุ่นพริกไทยดำหม่าล่าแล้วก็ หมูทองคำหมูทองคำอันนี้ก็คือมีทองคำเปลวค่ะมีทองคำเปลวแบบนี้นะคะ กำลังคิดอยู่ว่า คือน้ำจิ้มที่เนี่ยมันอร่อยหมดเลยนะ มันแซ่บหมดทั้งทั้งสามอย่างเลย แต่ว่าเมื่อกี้ให้ทีมงานลองกินดู ซึ่งทีมงานเราอ่ะเขาไม่กินเผ็ด ไม่กินเผ็ดเลยนะ ก็ก็เลยเขาก็เลยแบบรู้สึกว่า เออถ้าถ้าถ้าเขาอยากจะกินเขาคงอยากกินที่แบบ รสชาติของน้ำจิ้มแบบเผ็ดน้อยกว่านี้ แต่สำหรับคนแซ่บๆอย่างดิฉันนะคะ มาเลยได้หมดค่ะ จะเผ็ดระดับสิบระดับแปดระดับร้อยก็ มาค่ะ ว่า เอาจริงๆนะหมูที่แบบว่าแปะทองมาอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าพอกินเข้าไปแล้วอ่ะมันไม่ได้มีผลกับรสชาติเลย เรารู้สึกว่ามันมันเหมือนกันหมดทุกอันเลยอ่ะแต่ว่าก็นั่นแหละอาจจะใส่แล้วแบบโอ้ว้าวกินแล้วแบบมีออร่าก็ได้ก็ลองไปหาดู ทุกคน Ska หมูกระทะ by Epic Time อร่อยดีนะคะ แล้วก็มีเมนูให้เลือกหลากหลาย มีทั้งเป็นชุด มี à la carte ด้วย อยากอยากกินอะไรเพิ่มก็สั่งนะคะ อยู่ตรงข้ามตลาดหัวมุมเนาะ เอ่อเลียบด่วนเกษตรนวมินทร์มาได้นะคะ จะอยู่ที่ไหนไกลๆก็มาได้ขับรถมานะคะ โดยรวมวันนี้ก็ดีเลย ทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับ Rubytym Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปแล้ว เอาไปทำแบบผัดสุกี้แห้ง เหลือค่ะ สั่งมาเยอะขนาดนี้ก็คือเหลือ เอากลับบ้านไปละบ๊ายบาย